มาดูของ Bond Yield สหรัฐ 10 ปีกันบ้างนะครับ ก็ยังไม่ขยับไปไหน เพราะว่าน่าจะรอตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐ ก็บวกขึ้นมา 2 บิปนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 4.1%
อือฮึ
แต่ว่าจุดไฮไลท์ของวันนี้เลยคือ Bond Yield ไทย
อืม
ไบบอกนักลงทุนแล้วว่าเดี๋ยวคอยตามดูให้นะครับ ถ้ามันต่ำ 2.5% เมื่อไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งสะท้อนว่าตลาดเนี่ยมองว่าดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยน่าจะลดแน่ๆ และด้วยความที่มันหลุด 2.5 เร็วแบบนี้แอบสะท้อนนิดนึงว่าตลาดมองว่าอาจจะลดเร็วกว่าที่คาดหรือเปล่า เพราะว่า
อืม
ทางเราเนี่ยมองว่าน่าจะลดในช่วงครึ่งปีหลังนะครับพี่มนต์แต่อันนี้เนี่ย
ใช่
ลดเร็วขนาดนี้เดี๋ยวประชุมครั้งที่ ถัดไปของกนง.เนี่ย 10 เมษายนเดือน 4 นะครับ จะลดเลยหรือเปล่านะฮะ อันนี้เหมือนตลาดก็แสดงความเห็นมา
อืม
ในมุมว่าอาจจะลดเลยอะไรแบบนี้นะครับ
ใช่ครับอันนี้ก็จริงๆที่คุยกับ ESU มาเนี่ย ESU เขาก็ยังยืนยันว่ายังไงเราน่าจะรอให้เฟดลดดอกเบี้ยก่อนนะครับซึ่งเฟดลดดอกเบี้ยก็คาดกันที่กรกฎาคมของเราก็น่าจะลดตามก็คือครึ่งปีหลังนะครับแต่ว่าอันนี้มันสะท้อนความเห็นของตลาดหมายถึงตลาดโดยภาพรวมเนี่ยแตกต่างไปนิดหนึ่งก็คือน่าจะลดรอบต่อไปเลยหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องลุ้นกันแต่อย่างนี้เนี่ยมันก็แสดงให้ชัดคือมันจะน่าจะมีแรงกดดันให้กับ ธนาคารแห่งประเทศไทยพอสมควรเหมือนกันนะครับนี้ต้องติดตามใกล้ชิดเลยเพราะว่าเรา track ให้ทุกวันเนี่ยเราเห็นทรายมาตลอดว่ามันลงมาเรื่อยๆแล้วมันใกล้เรื่อยๆจนกระทั่งเนี่ยวันแรกก็เป็นวันนี้เป็นวันแรกที่ทะลุ 2.5 ลงมานะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจว่าวันนี้จะมี reaction อะไรออกมาหรือเปล่านะครับ
ครับสำหรับคนที่อาจจะสงสัยว่าทำไมมันถึงลงมาเนี่ยก็คือการที่ตลาดมองว่าดอกเบี้ยจะลงเขาก็ต้องรีบไปล็อกพวกผลตอบแทนระยะยาวถูกไหมฮะล็อกยิวสูงๆไว้เขาก็ต้องไปไล่ซื้อพอไล่ซื้อปุ๊บราคาบอนด์ขึ้นยิวมันก็จะตกนะครับอันนี้จะเป็น
อืม อา ครับ อืม อา
nature ของตัวของพันธบัตรผลตอบแทนเกี่ยวกับพวกตราสารหนี้อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
ทีนี้มาดูสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกันบ้างนะครับว่าอ่ะ มันเกิดมาคือตอนนี้ต้องบอกก่อนตอนนี้ดอกเบี้ยนโยบายอยู่ 2.5%
ครับ
มันลงมาต่ำกว่า 2.5% นะครับ
อืม
ไปก็เลยไปดูว่ามันเคยมีกรณีแบบนี้ไหมที่ พันธบัตรรัฐบาล 10 ปีเนี่ยมันต่ำกว่า 2.5% ซึ่งจริงๆมันไม่ควรนะครับ
ใช่
ก็มันเคยเกิดขึ้นตอนช่วงวิกฤตโควิด -19 นะครับมองภาพไปด้านซ้ายเนี่ย มันจะมีเส้นแนวนอนสีเขียวนะครับอันนี้คือเส้น zero line นะครับก็คือจุดที่เป็นศูนย์แล้วกันถ้าติดลบเนี่ยแปลว่าผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยมันลงไปต่ำกว่าศูนย์นะครับ
อืม
มีเกิดขึ้นปี 2019-2020 อันนั้นก็ไม่แปลกใจเพราะว่าตลาดก็คงคาดว่าจะลดดอกเบี้ยแต่ว่าที่น่าสังเกตก็คือพอมันติดลบทุกครั้งนะครับพี่มนต์
อืม
ตัวสีเขียวที่เป็นเหมือนขั้นบันไดเนี่ยคือดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยแหละมันก็ลดจริงๆพอติดลบปุ๊บมันก็ลดตามจริงๆนะครับมันเป็นสัญญาณอันนึงเลยแล้วครั้งนี้มาเกิดอีกครั้งนึงแล้วก็น่าจะสะท้อนว่าดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยมีโอกาสลดนะครับผมก็
อืม อา ใช่
คงน่าติดตามแล้วกันนะครับแล้วแปลว่า
อืม
ตลาดหุ้นเองเนี่ยน่าจะ price in ในกลยุทธ์ เผลอๆก็วันนี้เลยและเริ่มปรับพอร์ตกันแล้วนะครับถ้าเกิด
ใช่
มีการแสดงความเห็นแบบนี้นะฮะในตัวของตลาดพันธบัตรนะครับ
ครับ
มาดู sector ที่เกี่ยวข้องกับ อัตราดอกเบี้ยเลยแล้วกันนะครับผมมี
ใช่
sector ใดบ้าง
Impact ต่างๆ
ก็มาดูของกลุ่มแบงก์ก่อนนะครับผมอันนี้เนี่ย คอลัมน์ขวาสุดเนี่ยไบร์ทก็เทียบมาให้นะครับว่าแต่ละคนเนี่ยคนไหนมี sensitivity นะครับกับ ผลกับกำไรของเขาเนี่ยจะกระทบลดลงถ้าเกิดดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยปรับลดลง
อืม
ทุกๆ 25 basis point นะครับ ตัวที่ได้รับผลกระทบน้อยสุดอย่าง TTB เนี่ยจะเห็นว่ายังเป็นตัวที่ยืน outperform ได้อยู่ในปีนี้
อืม
แล้วก็เป็น
ครับ
top pick ของเรานะครับก็บวกขึ้นไป 10% ตั้งแต่ต้นปีนะครับ
อืม
SCB ก็ผลกระทบน้อยนะครับแค่ 1.5% เองนะครับก็ยัง outperform แล้วก็เป็นบวกได้นะครับสำหรับปีนี้ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เขาปันผลค่อนข้างดีด้วย
อืม
ส่วนตัวที่ผลกระทบเยอะเห็นชัดเลยครับพี่มนต์ตลาดหุ้นนี่ก็ ปรับพอร์ตเรียบร้อยแล้วนะครับตัวอย่าง
อืม
BBL เนี่ยนะฮะหรือ KBank เนี่ยลบกันไปเกือบ 10% BBL นี่ลบเยอะ 12% ได้นะครับเพราะว่า2คนนี้เนี่ยมี sensitivity กับอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ย 3.3 แล้วก็ 3.6%
อืม
นะครับ
ครับ
ส่วนอีกคนนึงก็จะเป็น KTB แบงก์ใหญ่เหมือนกันนะครับก็ลงไปเยอะนะฮะเกือบ 15% ก็เป็นคนที่มี sensitivity เยอะนะครับอยู่ที่ 3.4% ก็ชัดเจนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มแบงก์เนี่ยถ้าดอกเบี้ยนโยบายลงก็อาจจะ เป็นแต่เราคล้องแต่ต้นปีนะพี่มนต์
ใช่ <coughs> อย่างกราฟที่เห็นทางด้านซ้ายมือเนี่ยมันค่อนข้างชัดเลยคือราคาหุ้นโดยเฉพาะ3ตัวที่เป็นแบงก์ใหญ่เนี่ยมันลงมาเรื่อยๆตั้งแต่ต้นปีซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าช่วงต้นปีเนี่ยตลาดเองหรือแม้กระทั่งเราก็ยังมองว่าดอกเบี้ยเนี่ยยังไม่ได้ลดในปีนี้ด้วยซ้ำ ก็มุมมองคือเหมือนกับว่ามันแค่ทรงๆโอกาสขึ้นมันไม่มีละแล้วก็พอทรงๆเนี่ยก็ลุ้นกันแค่ว่าจะลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่ซึ่ง คาดการณ์แรกตอนต้นปีก็คือเป็นปีหน้า ตอนแรกก็เหมือนกับมองอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยขนาดมองแค่นี้เนี่ยราคามันยังเริ่มลงมาเลยแล้วเนี่ยตอนนี้คือตลาดให้สัญญาณมาแล้วว่าโอกาสลดดอกเบี้ยเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็เชื่อว่าราคาหุ้นน่าจะมี impact เพิ่มขึ้นจากเมื่อต้นปีนะครับอันนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่เอามาฝากกันว่าแม้กระทั่งที่ยังไม่ได้ลดเลยเนี่ย impact หลายๆตัวก็เป็นไปตามที่คุณฟลุกคาดเลยจริงๆว่าปีนี้เนี่ยไม่ใช่ปีของแบงก์ก็เปลี่ยนเป็น underperform ตั้งแต่ต้นปีเลยก็ถือว่าภาพรวมก็มาถูกทางนะครับอันนี้ก็ต้องลุ้นกันว่าหลังจากที่มีกระแสแบบนี้เนี่ยกลุ่มแบงก์ซึ่งแน่นอน enjoy ในปีที่แล้วในช่วงที่ดอกเบี้ยขึ้นแล้วก็ถ้าไป track เนี่ยราคาหุ้นจริงๆ มันก็สวนทางกับตัวที่ underperform ปีนี้ก็คือปีที่แล้วเนี่ยมัน outperform มาอันนี้ก็ชัดเจนนะครับก็คือเหมือนคืนกลับไปคำถามก็คือมันมีคำถามแน่นอนแล้วว่าแล้วงี้ ลงมาเนี่ยเราน่าซื้อไหมนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้อยากให้รอดูก่อนดีกว่าเพราะว่าแบงก์ก็เป็น sector ที่ Impact ชัดเจนว่าเป็น negative ถ้าเกิดมีการลดดอกเบี้ยนะครับก็เป็นประเด็นที่ราคาลงมาแล้วก็จริงแต่ว่าก็อยากให้รอนิ่งๆรอให้ดูนิ่งๆก่อน
ครับ แปลว่าให้ พอดอกเบี้ยลงจริงและราคาหุ้นลงแรงๆอะ
อืม ใช่
ถ้าเกิด price in ไปเยอะเพียงพอเนี่ยอันนี้อาจจะเริ่มน่าสนใจนะครับแต่ต้องคงต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะช่วงไตรมาส3ไตรมาส4หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ ใช่ อืม ใช่ งั้นปีนี้ก็ต้องยอมรับว่ากลุ่มแบงก์ก็อาจจะไม่ใช่เป็นปีของกลุ่มแบงก์นะครับช่วงนี้ก็คงจะต้องหลีกเลี่ยงกันนิดหนึ่งนะครับ
ครับแล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มไฟแนนซ์นะครับกลุ่มนี้นี่จริงๆเรียกว่าได้ประโยชน์เลยแต่ว่าอันนี้ไบเทียบเป็นผลตอบแทนตั้งแต่
อืม
year to date มาอาจจะดูบวกลบไม่เยอะเพราะว่า
ครับ
สิ้นประมาณปลายปีที่แล้วเนี่ยมีเล่นธีมดอกเบี้ยลงไปทีหนึ่งแล้วแต่ไบร์ทว่าอันเนี้ย
อืม
ธีมอันเนี้ยตรงกว่าเพราะว่าไอ้รอบที่แล้วที่หุ้นไฟแนนซ์วิ่งเนี่ย เหมือนตลาดไปอิงกับ Bond Yield ของสหรัฐซึ่งจริงๆมันไม่เกี่ยวกับตัวเศรษฐกิจในไทยนะครับผมไม่เกี่ยว
อาใช่ ใช่
Fundamental แต่ตอนเนี้ยตัวของ Bond Yield 10 ปีเนี่ยมันลงมาต่ำกว่า 2.5% เนี่ยมันสะท้อนว่าโอกาสลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับจากที่ตลาดมองก็
อืม
อันนี้อาจจะเป็นจุด trigger ที่กลับมาเล่นธีม Bond Yield ร่วงนะครับธีมของดอกเบี้ยขาลงอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับสำหรับกลุ่ม
อืม
Finance ตัวที่ outperform ที่สุดจริงๆก็เป็นตัว top pick ของเรานะครับคือตัว MTC นะครับผมก็ยังมี upside จาก target price อยู่บ้างนะครับต้นปีก็เป็นคนเดียวที่บวกได้มา 2.8% KTC ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่บวกได้แล้วก็วันนี้มีโหนหุ้นด้วยนะฮะเดี๋ยวมาดูโหนหุ้นแล้วกันนะครับผม
ครับ อืม อืม ครับ
ติดล้อก็ถือว่าเป็น laggard นะครับผมลงไป 3.5% ตั้งแต่ต้นปีแล้วก็ตัวสวัสด์อันนี้ก็ laggard ค่อนข้างเยอะนะครับลบไป 6% เมื่อเช้าถามพี่การว่าถ้าจะเล่นตัว laggard ดูตัวไหนดีก็เหมือน trading นะถ้า trading คือสวัสด์พอเล่นได้นะถ้าจะเป็นธีม
ใช่
ดอกเบี้ยขาลงกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
AEON ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่ค่อนข้าง laggard นะครับจริงๆ laggard ที่สุดเลยนะฮะในกลุ่ม
อืม
Finance
อันนี้ก็อาจจะต้องอธิบายเพิ่มนิดหนึ่งแล้วกันว่าความต่างระหว่าง Finance กับแบงก์เนี่ยมันก็คือว่าแบงก์เนี่ยเขาระดมเงินทุนคือต้นทุนเขาเนี่ยก็สามารถที่จะระดมจากเงินฝากแต่ Finance เนี่ยต้นทุนเลยก็คือเงินกู้ ซึ่งเขาต้องกู้เนี่ยก็คือเขาต้องกู้เป็นลักษณะว่าไม่ว่าจะเป็น bank loan หรือว่าจะเป็นออกพันธบัตรแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นออกพันธบัตรกันค่อนข้างเยอะนั้นเนี่ยตัว Bond Yield ที่มันลดลงมาก็เลยมี implication ในเชิงบวกให้กับกลุ่ม Finance ได้ชัดเจนเพราะว่าต้นทุนของเขาก็คือเป็นเริ่มเป็นขาลงแล้วหลังจากที่ปีแล้วก็โดน impact มาเพราะปีแล้วถ้าเราไป track เนี่ยราคาหุ้นของกลุ่ม Finance เนี่ยเรียกว่า ลงมาค่อนข้างแรงเหมือนกันเพราะว่าทุกคนคือรู้ว่าต้นทุนเขาเพิ่มก็ทำให้มีประเด็นเรื่องของ กำไรที่มันจะต้องหายไปพอมาวันนี้เนี่ยก็เรื่องของต้นทุนเขาเริ่มเห็นภาพแล้วว่าจะทยอยลดลงเรื่อยๆแล้วก็ปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่ Finance หลายตัวก็จะต้องมีการ replace ตัวพันธบัตรด้วยก็อาจจะทำให้แน่นอนคือภาพรวมมันอาจจะยังช่วงครึ่งปีแรกอาจจะดูยังสูงอยู่แต่ถ้าเขาเริ่มเห็นภาพของการลดดอกเบี้ยลงมาเนี่ยก็น่าจะมี replacement ที่มากขึ้นก็ทำให้ต้นทุนเขาลงมาได้นะครับแล้วก็แต่ว่าต้องบอกนิดนึงว่าเอ๊ะอย่างนี้มันไม่เห็นเหมือนแบงค์ที่แบงค์รู้ว่า ราคาไอ้ตัวดอกเบี้ยจะลงราคามันก็ลงตามแล้วเนี่ย Finance มันเหมือนทำไมรู้ว่าดอกเบี้ยลงแล้วมันยังไม่ดีดกลับขึ้นมาประเด็นหนึ่งก็คือเป็นเรื่อง NPL ด้วยเหมือนกันเพราะ Finance เนี่ยก็ต้องยอมรับว่า NPL มันก็ดู ดูอาจจะน่ากลัวกว่าแบงก์นิดนึงคนก็อาจกังวลเพราะว่าภาวะเศรษฐกิจของไทยตอนนี้ก็ เรียกว่ายังไม่ค่อยแข็งแรงนะครับก็อาจจะกังวลเรื่อง NPL แต่แน่นอนบางตัวซึ่งมันก็เป็นการควบคุมที่ดีเนี่ยก็ทำให้เราค่อนข้างมั่นใจได้ก็อย่างตัว top pick ของเราก็คือ MTC เป็นต้นนะครับหรือว่า KTC ก็เป็นตัวที่ระบายอยู่อันนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่ว่า ความต่างระหว่างแบงก์กับ Finance กันนั้นเนี่ยตอนนี้ดอกเบี้ยที่อยู่ในขาลงก็จะเป็น sector Finance จะเป็น sector ที่ได้รับผลประโยชน์ที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ
ครับแล้วก็มาดูกลุ่มโรงไฟฟ้าจริงๆก็ได้ประโยชน์นะครับเพราะคนนี้เนี่ยถ้าไปดูย้อนหลังเนี่ยเวลาดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยจริงๆหุ้นไม่ค่อย
อืม
perform เท่าไรแต่ถ้าดอกเบี้ยเป็นขาลงเนี่ย
อืม ครับ
มันเป็น catalyst นะครับแล้วจริงๆก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับในเชิงของ valuation เพราะว่าส่วนใหญ่โครงการระยะยาวเนี่ยแล้วหุ้นพวกโรงไฟฟ้าส่วนใหญ่เขาก็ทำเป็น discount cash flow นะพี่มนต์ถ้าเกิดตัวหารตัว
อืม ใช่
discount rate เนี่ยมันลดลงเนี่ยมันก็จะเพิ่มมูลค่าไปโดยปริยายเลยนะครับ
อืม ครับใช่
ก็มาดูกันว่าตัวไหนเนี่ยที่มี sensitivity กับการที่ดอกเบี้ยเนี่ยปรับลดลงมากที่สุดนะครับ
อือฮึ
คนที่ได้มากที่สุดเนี่ยจะเป็นตัว B.Grimm กับ RATCH นะครับผมก็อยู่ที่ 5.5% อันนี้คือสำหรับ Impact ทั้งปีนะถ้าเกิดลดดอกเบี้ยนโยบาย
อืม
50 basis point แต่ว่าอันเนี้ยสมมติถ้าเกิดลดครึ่งปีหลังเนี่ย Impact ก็จะน้อยกว่านั้น
อืม
นะครับผมก็จะเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ GPSC ก็ได้ประโยชน์น้อยสุดนะครับแต่ก็ยังได้ประโยชน์นะครับอยู่ที่ 3% ต่อปี
อืม
ก็เลยทำเป็นตารางมาให้ดูว่าตอนนี้ ตัวของหุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยที่เรา cover นะครับ สมมติถ้าเกิดลดช่วงครึ่งปีหลังแล้วกัน Impact จะเป็นยังไงบ้างนะครับก็จะมี upside ขึ้นมาสำหรับ B.Grimm อย่างเงี้ยฮะ target price 28 บาทก็จะมี upside อันนี้ต้องบอกก่อนอันนี้ไปหารเป็นครึ่งปีให้แล้วนะฮะไอ้
อืม
0.8 เนี่ยนะครับก็อาจจะเป็น potential upside ได้นะครับตัวของ EGCO ก็ 2.65 บาทนะครับGPSC ก็ 0.9 Gulf 0.74 นะครับแล้วก็ RATCH 0.85 ถ้าเกิดเขาลดเร็วกว่าคาดเนี่ย
อืม
positive impact อาจจะมากกว่านี้นะฮะ
อืม
เพราะได้ใบคำนวณไปแค่ครึ่งปี แล้วก็อย่าลืมว่าอันนี้แค่เป็นประเด็นในส่วนของดอกเบี้ยนโยบายเข้ามาช่วยเสริม
อืม
ประเด็นเดิมที่ยังเป็นโมเมนตัมที่ค่อนข้างดีสำหรับกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับโดยเฉพาะโรงไฟฟ้า SPP อย่าง GPSC แล้วก็ B.Grimm เนี่ยจะเป็นเรื่องต้นทุนราคาก๊าซช่วงนี้ที่ค่อนข้างต่ำ
อืม ใช่ แล้วก็ประเด็นเรื่องค่าไฟที่ตอนนี้มันเหมือนว่าเป็น base แล้วก็มีโอกาสที่จะไม่ทรงก็ขึ้นเนี่ยมันก็เป็น potential upside ในอนาคตได้อีกก็เป็นไปตาม paper ที่เล้งเขียนไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วล่ะก็ไงถ้ากลับไปดู paper ก็จะเห็นชัดว่าตอนนี้คือมันเหมือน catalyst หลายๆตัวสำหรับกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยมันดูดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ทำให้มี potential upside เนี่ยเปิดกว้างมากขึ้นเพียงแต่ว่าด้วย valuation ณปัจจุบันนะครับก็จะเป็นตัวที่ระบายที่เป็น top pick ก็จะเป็น GPSC สำหรับกลุ่มนี้นะครับ
ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ได้ประโยชน์เหมือนกันอาจจะเล่นในธีมดอกเบี้ยขาลง
อืม
ซึ่งช่วงที่ผ่านมาเอาจริงๆตลาดยังไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่แล้วไบร์ทพูดไปในรายการแล้วอันนี้เอาสไลด์เก่ามานะพี่มนต์ก็
ครับ อืม
เรามีพูด Special Topic เรื่องของกลุ่ม
ใช่
REIT ไปแล้วนะครับคือเราก็มองเล็งเห็นแหละว่ามีโอกาสที่ดอกเบี้ยจะลดลงนะครับก็เลยเอามาเทียบก็ศึกษาในอดีตนะครับพี่มนต์ว่าเวลาดอกเบี้ยนโยบายอยู่ประมาณ 1.5% 2% เนี่ย
อืม
ตลาดเนี่ยเขาให้ Price to book กับกลุ่มนี้เท่าไหร่แต่นี้เราโฟกัสไปตัวที่มีสภาพคล่องแล้วก็คัดมาแล้วว่าปันผลดีก็จะเป็นตัว
อืม
WAREIT กับ CPN นะครับพี่มนต์
ครับ
นี้ต้องเรียนก่อนว่าไม่ได้ cover นะครับผม
อืม
ก็ตอนนั้นเนี่ย Price to book จะอยู่ประมาณ 1 เท่า แต่ตอนนี้เขาเทรดแค่ประมาณสัก 0.9 0.9 ต้นๆนะครับ
อืม
ก็จะมี upside เนี่ยตามภาพเลยนะฮะ ก็สำหรับ WA เนี่ย 14.4% แล้วก็ CPN REIT 21% นะครับ ถ้าเกิด มีการลดดอกเบี้ยจริงๆ ช่วงครึ่งปีหลังนะครับ
อือฮึอันนี้ต้องบอกว่าที่ไบร์ทพูดเนี่ยเป็นรายการช่วงบ่ายนะครับถ้าใครจะอยากจะไปดูย้อนหลังเนี่ยก็คือเป็นรายการช่วงบ่ายไม่ได้ช่วงเช้าบางคนเอ๊ะฟังตอนเช้าแล้วไม่เห็นพูดเรื่องนี้นี่นะก็เป็นรายการช่วงบ่ายนะครับลองหาคลิปวิดีโอลอง rerun ดูได้นะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ในช่วงที่ดอกเบี้ยขาลงแล้วก็ REIT เนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจในเชิงของการลงทุนแบบ defensive ถือไปยาวๆรับ dividend อะไรอย่างนี้นะครับนี่ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ
ครับ Dividend เมื่อกี้ก็ประมาณ 6.9% 7% เลยนะครับ
อืมใช่